สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราจะมารีวิว mod อะไรวะ Jammy Furniture กันนะครับ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เช่นอะไรวะ เดี๋ยว นี่ครับ สิ่งที่ตกแต่งบ้าน นี่เทพเลยเป็นไง นี่ก็คือนาฬิกานะครับ ซึ่งจะมี เขาเรียกอะไร กล่อง เฮ้ย ไม่ใช่ ตู้ใต้นาฬิกานะครับ เขามีแต่บ้านใต้หลังคา ไอ้เหี้ยนี่ตู้ใต้นาฬิกานะครับ มันก็จะเป็นแบบ ยังไงอะ นาฬิกาตั้งบ้าน เอาไว้ประดับบ้านเฉยๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ในบ้านกูมีไหมวะเนี่ย บ้านกูไม่มีนะครับ เดี๋ยวกูตั้งไปก่อน นี่เทพเลยเป็นไง มาดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวทิ้งไป มันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็เป็นหัวต่างๆนะครับ ซึ่งเอาไว้ประกอบบ้าน ถ้าคลิกขวาที่หัวมันจะมีเสียงด้วย นี่ก็เดี๋ยวเอามาให้หมดเลย เอามาทดสอบเสียง นี่ไม่ติดนะครับ อันนี้ติดนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ไม่ติด อ้าว เชี่ย อันนี้ก็ไม่ติด อันนี้ก็ไม่ติด เอ้ย นี่ติดเลย โอเค ช่างแม่ง ทิ้ง ต่อมา มันก็จะเป็นพวกเตานะครับ เตาถ่าน ไอ้นี่ก็ยังไม่รู้อะไรมากมายนะครับ ซึ่ง จะว่ายังไงดีอะ เตาถ่าน ยังไงวะ เฮ้ย ไม่ได้เดะ อันนี้อาจจะไว้ติดหลังคาละมั้ง น่าจะเป็นเชี่ยงนี้นะครับ นี่ก็เป็นคบเพลิงนะครับ คบเพลิง นี่ก็จะเป็นแบบคบเพลิงตั้งโต๊ะนะครับ เดี๋ยวจะปรับเป็นกลางคืน เฮ้ย อ้าว เฮียนี่มันมืดสัส เดี๋ยวหาที่มืดก่อน นี่นะครับ เวลาตั้งก็จะมีแสงสว่างนะครับ อันนี้ก็ติดนะครับ นี่ติดเพดาน นี่ เป็นไงบ้านสวย นี่ก็เป็นพวกที่นั่งนะครับ โซฟา นี่กดคลิกขวาจะสามารถนั่งได้ นี่เป็นไง มอนนี่เจ๋งจริงนะครับ ถ้าไม่เจ๋งเขาไม่ทำให้พวกเราเล่นหรอก อันนี้ก็นั่งได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เรามาดูอะไรดี นี่ก็เป็น หลังคานะครับ หลังคาอย่างเช่น นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมใช้หลังคา นี่ครับ หลังคา เอาเฮียหายไปไหน นี่ไง เห็นไหมโดมีหลังคาด้วย เดี๋ยวเรามาสำรวจในบ้านกันนะครับ นี่ก็เป็น นี้ อันนี้ แล้วก็ส้วมนะครับ นี่ก็เป็น อะไรวะ ส้วม เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงด้วย ที่สบาย โอเค ไออ่างล้างหน้านี่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ ที่อาบน้ำ สบายละกู แล้วก็มารีวิวกันให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นทีวีนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าแม่งใช้ยังไงนะครับ กดคลิกขวาแล้วแม่งก็ไม่ติดอะไรเลยนะครับ ติดแม่งอ้อมบ้านเลย แม่งก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ อ้าวเชี่ย ไปทุบไม้น้ำติงเลย โอ้ เอามา ไม้มา ปัก เยี่ยม นี่ก็เป็น ตู้เย็นนะครับ ฟิงก็คือข้างล่างชั้นล่างนะครับ อันนี้ก็ freezer นะครับ freezer ก็คือชั้นแช่แข็งนะครับ ถังขยะ recycle bin นี่ recycle bin นี่ก็คือช่องทิ้งขยะนะ ช่องเก็บขยะ เราจะสามารถให้แบบ พวกคนอื่นนะเข้ามาทำ อะไรวะ เข้ามา เก็บของที่เราทิ้งไปได้นะครับ ที่เราไม่ต้องการ Coffee Table นี่ก็เป็นโต๊ะเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก นี่หลายๆคนเคยถามผมมา ว่าไอ้เคียตู้เย็น เอ้ย ไอ้เคียเครื่องซักผ้า มันทำอะไรได้ อันนี้อย่างงงนะครับ อย่างงง ว่ามันทำอะไรได้ ก็คือ เอาถ่านมา เอาถ่านมาแล้วไงวะ อ๋อ เอาเนื้อ ใช่ใช่ เพราะไอ้นี่มัน ยากได้แต่เนื้อนะครับ ไอ้พวก แร่อะไรพวกนี้แหละ มันเผาไม่ได้ดูนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ มันเผาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเอาเนื้อมา อยู่ไหนวะ เฮ้ย เนื้อหาย อ๋อ นี่ไงเจอละ นะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เฮียแม่งไม่ติด มัน ต้องใส่ให้ครบเลยหรือเปล่าวะ เอ้ย มันอาจจะไม่ใช่ไม้ เอ้ย มันอาจจะไม่ใช่ถ่าน อันนี้ ก็ ยังไม่รู้สักเท่าไหร่นะครับ อ๋อ หรือว่ามันเป็นเครื่องทำความสะอาดวะ ใช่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  มันต้องเอาแบบ พวกอะไรอะ มาทำอะไอ้พวกที่ของจะแตกอะ เออ อาวุธไง พวกดาบ ใช่ใช่ใช่นะครับ มันต้องเอาพวก ดาบ มา นี่เดี๋ยวเรามาอธิบายที่ตู้เย็นกันเลย เอ๊ะ ไม่ใช่เครื่องซักผ้ากันเลยนะครับ ก็คือ มีคนถามมาว่า เฮ้ย เครื่องซักผ้าแม่งใช้ไม่ได้ มันต้องใช้กับอะไร พี่ สอนผมหน่อย โอ้ย ลิ้นพัน เรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเอาเกมโหมดออก Survival โอเค แล้วเรามาลองใส่เสื้อผ้ากันดูนะครับ แล้วลองให้พวกซอมบี้มา เดี๋ยวเสกซอมบี้ก่อน ไอ้แซดซอมบี้ เชี่ย ซอมบี้อะ ใครหาย โอเค โอ้ creeper ไม่เอานะครับ จะเดินกันทางหมู่บ้าน เอาอะไรดี เอาสลามแล้วกัน โอเค ปึ๊บ ให้มันมาตีนะครับ เอาตีกูดิ ตี อ้าว เชี่ยตาย ช่างแม่ง เสกใหม่ได้ ซอมบี้ เราต้องปรับเป็นกลางคืน กลางคืนยังวะ ต่อย ต่อยกูเลย ต่อย มึงตาย สมมติว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เรามาสู้กับซอมบี้นะครับ ต่อยกู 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 ต่อย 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 เดี๋ยวคนพัน ลงน้ำ ลงน้ำ กระโดด กระโดดต่อย กระโดดต่อย ตาย ตายมึง เยี่ยม เห็นไหมครับ มันจะมีพวก หลอด ของจุดเกาะนะครับ โอ้ยเฮีย หิวข้าว แดกก่อน แดกก่อน งำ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  งำงำ โอเค พอละ แล้วเราก็ มา เฮ้ย เชี่ยแม่งไม่ได้กินไอ้สัส แล้วเราก็เอาเสื้อผ้าของเรานะครับ นี่ออกมา แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ แล้วทานใส่นะครับ มันก็จะทำการซักเสื้อผ้าให้เรา ก็คือแบบ มันจะซักให้ไอ้หลอดสีเขียวๆเนี่ย เนี่ย มันจะทำให้ไอ้หลอดเขียวๆของเรานี่หายไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวอย่างอื่นรอให้มันเผาเสร็จนะครับ ต่อมาจะคืออะไรวะ นี่ cooker นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลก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  มันแหลกอะไรมึงวะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีหลอดในการซักเสื้อผ้ามาแล้ว นี่ cooker มันคืออะไร มันก็คือ เดี๋ยวแบ่งถ่านมา มันก็คือเครื่องทำอาหารนะครับ เครื่องแบบเตาแก๊สอะ ทำอาหารให้มันสุกนะครับ เช่นเอาหมูไปใส่ไปนะครับ เราไม่สามารถจะเอาแร่ใส่เข้าไปได้นะครับ ถ้าเกิดเอาแร่ใส่มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ สมมติว่าเอา diamond มาปึ๊บเห็นไหมครับ มันสามารถใช้ได้กับ เนื้อ อาหารอะไรพวกนี้เท่านั้นนะครับ หมดยังวะ วิทยุเรดิโอ ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อกดคลิกขวาที่เรดิโอมันก็จะมีเสียงซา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  นะครับ เห็นไหมครับสามารถดูช่อง แล้วก็ไม่รู้กูจะดูช่องไหนดี ผมบอกปุ๊บเอาเนี่ย อย่างสุดท้ายนะครับ มันก็คือ เพลงที่ตีบวกอาวุธนะครับ เราจะสามารถ แบบ อันนี้เป็น enchant อันนี้เป็น อะไรพวกเนี้ย อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับ ถ้าจะเป็น ของสุดท้ายแล้วแหละ ของสุดท้าย เราจะมาตี Blaze Sword กันนะครับ Blaze Sword วางไป เลย เวล7นะครับ แบนออฟ อะไรไม่รู้นะครับ ช่างแม่ง แล้วเราก็จะสามารถสมมติว่าอันนี้เป็นธรรมดานะครับ อันนี้มา เราก็จะสามารถบวกนะครับ ให้มันมาเป็นอีกอันหนึ่งได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่งทำไปทำตีนอะไรนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ มันจะมีชื่อเปลี่ยนไป จาก Blaze Sword ก็จะมีตัว เครื่องหมายคำถามกับเลข6เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวผมลอง เอา I อะไรดีก่อน เอาเวลสูงๆดีกว่า เวล6ก็ได้นะครับ แล้วลองเอาพวก enchant มาบวกกันนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันก็ต้อง อาจจะต้องใช้พวกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองตี3เชียร์เก็บไม้ ได้นะครับ เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์แม่งไม่เปลี่ยนหาอะไรเลยนะครับ ไว้เครื่องซักผ้านี่มันเสร็จอะไร โอ้ยไม่เสร็จอีก เห็นไหมครับ ไอ้แค่นี้แม่งไม่ได้เรื่องเลย อย่าไปใช้นะครับ วันหลังใช้แต่ไอ้ตู้ enchant นี่ก็พอละอะไรเหี้ยนี่ก็ทิ้งไป ลบให้หมด ถ้าเกิด มีเวลาว่างหรืออะไรนะครับ ผมก็จะมา แบบ สอน mod ต่อไปนะครับ mod ที่มันเจ๋งๆอ่ะ อันนี้อะไร โต๊ะ craft แบบลอย เย็ดเด้ เย็ดเด้ โต๊ะ craft แบบลอย เดี๋ยววางบนนี้ได้ไหม บนนี้ได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวไปหาวางบนโต๊ะ โอ้ยเชี่ย เห็นไหมครับ พ่อครัวแม่งอยู่บนบ้าน อ้าว เอาตรงนี้ แปลก <laughs> โต๊ะคาบแบบใหม่นะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้แบบเดิมไปนะครับ ดีแล้ว มัดตอน ไอ้นี่นี่ก็ไปศึกษากันเอานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งใช้ทำหาอะไรได้เหมือนกัน อ๋อเฮีย อ๋อ นี่ตู้เย็น นี่ก็ช่องเก็บของนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องซักผ้ากันนะครับ เสร็จแล้ว โอ้โห นานชิบหายเลย นานแท้เรา เร็วๆหน่อย แบบบ้านลุงก็จะใช้แบบ พวก โคมไฟนะครับ นี่โคมไฟที่ติดอยู่บน เพดานนะครับ ถ้า เกิด เวอร์ชันใหม่มาเดี๋ยว ผมจะมาสอนการ craft ด้วยนะครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าการ craft เพราะมันแม่งโคตรยากนะครับ ไม่รู้ว่า craft ยังไงเหมือนกัน เสร็จยังวันนี้ โอ้ยนิดเดียวนะครับ รอ ตู้ เยี่ยม ตู้เยี่ยม ไป เสร็จแล้วเว้ย เสร็จแล้วเว้ย อ้าวเฮียใครกระจก กูเองนี่หว่า แม่ง เอ้ย ใส่เยี่ยม ปึ๊บ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราไปดู ว่าทางนู้นมันมีอะไร เฮ้ยแหลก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  ตอนนี้แม่งเครื่องไวรัสแดกนะครับ ไม่รู้เป็นหาอะไรเหมือนกัน อ้าวทำไมกลับมาบ้านแล้วหายแหลกเอ้ยเฮียเฮียไม่น่าพูดเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ถ้าจะเสร็จแล้ว ฮะนี่เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ โอ้หลอดเขียวๆหายไปแล้ว อ๋อกูว่าแล้วทำไมแม่งแหลกฝนตกนี่เอง ปิดปิดปิด เราก็ ขอรีวิวมอดเพียงเท่านี้ครับแล้วเราก็ไปเจอกัน มอดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับจะไปเจอกันมอดหน้าไม่รู้มอดอะไรเหมือนกัน